สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยีวันนี้มีเมนูทอดมันทาโร่มาฝากนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย ก็จะมีทาโร่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใช้รสชาติแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามใจเลย มีหมูสับค่ะ พริกแกงนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ ผงปรุงรส ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตอกไข่ใส่กับหมูสับของเราค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แป้งข้าวโพด ใบมะกรูดซอยของเรานะคะ ขยำให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ขยำเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะคะ เอาถ้วยมาอีกใบค่ะ เททาโร่ของเราลงไป ล้างมือให้สะอาดนะคะ ใช้มือจุ่มน้ำนิดนึงค่ะ เอาแผ่นทาโร่เรานะคะ วางไว้ เอาหมูของเราค่ะ ที่ผสมไว้แล้ว ห่อนะคะ ห่อแผ่นทาโร่ของเราค่ะ ห่อให้มิดอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ 1แผ่น เดี๋ยวเราจะทำจนหมดเลยนะคะ เราค่อยกลับมาดูกันค่ะ พอเราเอาหมูของเราไปห่อทาโร่อย่างนี้จนเสร็จนะคะ ทีนี้เราจะนำลงไปทอดกันค่ะ ทีนี้ก็ตั้งน้ำมันนะคะ ใส่หม้อใส่กระทะก็ได้ค่ะ พอน้ำมันร้อนหรี่ไฟเบาๆนะคะ ทีนี้ก็ใส่ทอดมันของเราลงไปค่ะ ทอดนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ทอดมันของเราก็สุกแล้วนี่ จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ทีนี้เราก็จะตักพักไว้ค่ะ รอให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
ทอดมันปลาทาโร่นะครับ ทาโร่สามเหลี่ยมด้วย <laughs> อ่ะชิมกันเลยทั้งนั้น ทอดมันเฉยๆก็อร่อยนะ <laughs> จะใส่ปลาทาโร่ไปด้วยยิ่งกรอบยิ่งอร่อยนะครับ เยี่ยม รู้ใช่ไหมว่าผมจะไปกินกับอะไร <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบาย เย่